นี่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่น้ำปิงบ้านป่าไผ่
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาละอ่อนไปเล่นน้ำปิงนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับพาละอ่อนไปเล่นน้ำนะครับ แต่การจะเล่นน้ำนะครับ ก็ ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลตัวนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้ไปไหนนะ
วันนี้จะมา มาล่องแพที่น้ำปิงแล้วก็มาล่วเล่นน้ำนะคะ ไปเลย ระวังทางนี้ด้วย เอาลงไม่ได้ โหเมื่อกี้ต้องต่างหายลงอ่ะ
ทางลงลำบากหน่อยนะครับ
โอ้โห ไม่มา มันอยู่น้ำเขียว นี่ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่น้ำปิงบ้านป่าไผ่ ไม่ใช่ หาน้ำปิงบ้านป่าไผ่
อ๋อ อันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> สนุกไหม
เออ มันคืออันเดียวกัน สนุก
โอ้โห
วันนี้เขาก็จะดำงมไปหาหอยนะ ทุกคน
แกนน้ำหอย
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
เอาเริ่มเลยดำหาหอย
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง
บุ๋ม ใครหาหอยได้ก่อนผู้ชนะอ้าวไปเลย
กี่ตัว กี่ตัว
หนึ่งตัวก็ได้
แป๊บนึง เดี๋ยวมานะ
อ้าวน้องพาวได้แล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวมา โอ้
น้องพาวชนะแล้ว
ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาตัวที่สองกัน หาให้ครบสิบอันคนนั้นชนะไม่เอา
อ่า เอาเลยหาตัวที่สอง
ไม่เอาไม่ไม่หา เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอหรือเปล่าไปกัน มาร์วิน เล่นสไลเดอร์
สนุกไหม
เฮ้ย สนุกสนุกเนี่ย จับหอย ลึกมากเลยทุกคน โอ้โหอย่าทายอย่าทาย
นี่คือ บรรยากาศแม่น้ำปิงบ้านป่าไผ่นะครับ นี่
ใจ
อีดู
ใจ
อีมันถ่ายอ่ะ
ใจ
น้องเข้า
ว้ายอย่าเอาช้าง อย่าเอาช้าง
ดูอีทแอบถ่ายดินิสัยไม่ดีเนี่ย โอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วแต่ เดี๋ยว ผมพี่เปี่ยมเลยยกเว้นหน้าม้าตรงเนี้ย
ไม่ใช่อยากไปลามาเดี๋ยวเปลี่ยน
อย่าอย่าขอร้องขอร้องอย่า ไอ้เหี้ยพี่ ไอ้แพ้อยาอยา
ว้าว ฮัลโหล
เฮ้ย
ก็เขากลับมาจากกรุงเทพแล้ว
ใจพี่รู้สึกพี่เสียตรงนั้นมากเลย
เดี๋ยว ใจก็เสีย
เดี๋ยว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 ขอร้องขอร้อง ไม่ไปอยู่นี่แหละอยาก
เจนึกก็มา
ตามมาสองแล้วครับ
มาไม่ไปมาจ้าจ้า มาจ้าจ้า น้ำเชี่ยว
ใจใจนั่งนี่ใจใจใจนั่งนี่ แล้วแต่ลองนั่ง
เอามา
ไม่
อ๋อเนี่ยอดช่อนี่สอบคนนั้นเล่นน้ำนะ
สาม
สองหนึ่ง เนี่ยกำลังมันกำลังยืนได้อยู่เนี่ย ใจอย่าเพิ่งลอยคอขึ้นมาก่อน ขึ้นมาเร็ว สามโดดกับพี่นะสามสองหนึ่ง
ลงน้ำเอาหนึ่งสองสาม
เรือหลุดเรือหลุด ให้ลงก่อนทุกคนลงก่อน เรือหลุดเรือหลุด
ตรงนี้เซฟว่ะ
เฮ้ยนี่มันขวดโคก
ต้องใจต้องไปขึ้นฝั่งโน้นนะ จำภารกิจทำได้ก่อน
วันพีช
ไอ้พี่คือยังไม่ได้
ไปหาวันพีชกันปุญญาปุญญาปุญญา
ต้องเล่น
ปุญไปไป
เฮ้ยฟาร์ม ฟาร์ม แถวนั้นคุณคุณปะ
หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
จีหอยปล่อยมันไปปุญปล่อยมันไป
นั่งลอยน้ำไป ไปนั่งลง ขยับไปตรงกลาง เอาแอคข้างก่อนแอคข้างก่อน ขอ
น้ำหนัก
ไป
ตัดอกได้ปะ
ไหน
ไปตรงนู้นต้นหอมยัง ฟาร์เมอร์นี่มัน
ตายเข้าหลัง
เวอร์
ดูมันดูมันดูมัน
อะไรอ่ะมาใครเนี่ย
แท็กแม่มาดู
ดูมันดู
อย่าจะอย่าลงจะอย่า
มันมาหมุนพอดีเลยพี่
เรือเรือเรือ
ทำยังไงวะฟาร์ม
ใจขึ้นแล้วรู้สึกเรือขยับ
กูลงไปไง เฮ้ยทุกคน เฮ้ยปั๊บหนี ไอจะปล่อยเรือลูฟี่ไปแล้วไปเลย Going Merry ไม่ไม่ใช่ทางซันนี่นะ Going Merry ไปเลยยีด ตื้อตื้อตื้อ
เกี่ยวในไอ้พีนะ เฮ้ยทำไมใส่เกี่ยวในอัน วันนั้นอยู่เลย แนะนำให้ให้นั่งขึ้นข้างบน
โอ้ยไม่รีบแล้ว
มาจากดีขึ้นเพราะ
นางเงือก
ไม่มาตรง
นางเงือกเฮ้ยฟินมีคนอยากเป็นนาง
มันเยอะแล้วมันลงมันมันคนเดียว มานั่งตรงนี้แล้วตรงเนี้ย
มันอยู่ตรงไหนมาได้
บนบนไอ้ฟินมีคนอยากเป็นนางเงือกกับตัวฟินคุณอ่ะ
ขอรูปดีๆบ้างเถอะ
โปเกมอนโอเมก้าลูบี้โคตรหนุกเลยอืมใช่
เอออยากได้รูปดีๆบ้างอ่ะ
กูเล่นละโอเมก้ารูบี้โอเมก้าซัฟไฟ
เอาไม่ยังไม่ได้บอก
ของกูเล่นของเอสไอเออ
อ้าว
กูเล่นจบไปที่กูมี
ใส่ใส่ลูก ไปละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงขอลง
เอาดำน้ำหน่อย
เพื่อนเพื่อนเหยียบไหลอ่ะบนเหยียบไหลอ่ะ
เฮ้ยดำน้ำมาจมสักหน่อย
น่าจะมีหวีตรงอันเราหมด
ไม่ตื้นลูก
นี่
เนี่ยต้องบนแพ
โอ้โหดำน้ำแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โห
นี่หน่อยทุกคน
หนึ่งวินาที
ไม่ไม่กระโดดลง
ไม่
โกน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 
แม่ทองอยู่
มีคน
ไป
มันเหมือนแม่นกู
อะไร มันโดน ไม่บอกว่าจะรอผม ว้าว เพื่อ ไอ้บ้า
สนุกไหม
สนุก ตอนนี้เราจะไปที่ลึกนะทุกคน
ไอ้บุญวนหนาว
จะไปที่ลึกกันเหรอ
ท่านี้ดิท่านี้ง่ายสุดด้วยทีแล้วก็เป็นท่าที่เท่สุดด้วย
แล้ว
พี่โพสยืนลงเลย
เออโดนปุสิงลากแล้ว
ว่ายน้ำเป็นไหม ว่ายน้ำทำยังไงรู้ไหม ว่ายน้ำทำอย่างนี้อ้าวของสาวกลับบ้านแล้วเหรอ
เอาดำน้ำ
มันไม่ได้พี่มันหมุนอย่างเงี้ยมันหมุนอย่างเงี้ยพี่
ไอ้บุญกระโดดท่าเดียวกับน้ำมนต์ ไอ้บุญโดดไปหน้าเดียวลูก
เรียนเก่งมากๆเลย เดี๋ยวเทอมหน้าอาจจะได้อยู่ห้องสี่
น่าจะต้องโดดท่าอะไร แล้วต้องโดดท่าอะไร
รู้หรือยังว่าได้อยู่ห้องไหน
ห้องญี่ปุ่นครับ ห้องสี่ทับเจ็ดห้องญี่ปุ่นครับ
ปุ่นนี่หมอหูเรื่องเลย
มาปุ่นมานี่เดี๋ยวจะสอนโดด เร็วๆปุ่นเร็ว
เข้าหูด้วยนะ
ปูดำ
ไปเลย โดดเลยไม่ไปปุ่นจะโดดแล้วน่ะ โดดโดดตีร่างกา
เอากระโดด
ปุ่นโดดไปเลย ตีร่างกา
ที่ร่างกากลัวหัวเพื่อน
เป็นยังตะเกียบตีร่างกาหัวจะจมพื้นเลย
ตอนนี้น้ำลึก
ทางนี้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 ดีกว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อน
ไอ้ปั๊บ ตาเนี่ยน้ำลึกกว่า โดดแล้วหัวลงยาปุ่น อ้าตายเข้าหลังอ้า แม่งต้องโอเวอร์ก่อนไม่ฟุตบอล
โอ้มีหอยตัวนะครับ หอยน้ำปิง หอยทรายน้ำปิงนะครับ โอ้นี่ไม่ได้เอาถังมาเลยเอาถังมาจะเอาไปเป็นหอยทอดสักหน่อยนะ
เดี๋ยวเราจะจมลงไปหาหอยนะ
เราจะดำน้ำหาหอยเหรอ อ้าว หนึ่งสองสามดำไปเลย อือหือติ่มแน่ ได้กี่ตัว
ครั้งแรก ไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยนั่นแหละ ไปโดดบนเรือไป
เดี๋ยวขอไปหาตรงริมหาด
อันนี้ตัวไม่ได้ตีร่างกายนี่ตัวเอาหัวทุ่ม นี่
ไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลมาที่ หาดแม่น้ำปิง แม่ริม
ป่าไผ่
ป่าไผ่
มึงมาทำก่อน
แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาหา
เฮ้ยโตมัน
กัน วันนี้ไม่แข่งนะมาดูกัน นี่นะเราหาไปได้แล้วหนึ่งอันนะเริ่มกันเลย
โตมันชื่อเปรี้ยวมากโอ้อะเกมโยกรรม
โอ้ยเมื่อไหร่ก็ยอมกัน
โตมันเปรี้ยวมากอ่ะ
เจอมาก
จะกลับหรือยังจะกลับหรือยัง
ไม่
จะกลับเมื่อไหร่
อีกนาน
กลับก็ไม่กลับ
จะงมหาหอยแล้ว งมหาหอยแล้วนะลุง
เห็นมือเล่นน้ำเลยนะ น้ำใสดีมากครับ
ใส่ก็บ้าแล้ว
เอาเนี่ย
ไหนบอกล่องแพอะ
เอาแล้วครับล่องแพมาแล้วโอ้ ปล่อยมันไหลเลย เอาแล้วครับตอนนี้ถูกลอยแพครับไม่ใช่ล่องแพ ไหลมาแล้วครับตอนนี้โอ้โห
โดดดิ
ไม่ พี่พิมพ์นั่งตรงกลาง
ล่องแพป่าไผ่ครับตอนนี้ ล่องแพป่าไผ่ครับนางพิมพ์ถูกลอยแพแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับ
ใจได้ถึงตรงไหน
เอาแล้ว
ขึ้นไม่ได้แล้ว
อ๋อแล้วครับตอนนี้
แท็กด้วย
ล่องแพป่าไผ่ครับตอนนี้ ล่องแพแม่น้ำปิง
ขอลงนะ
ล่องมาถึงไหนอ่ะ
โอ้ย อุ้ยลึกกว่าเดิมว่ะ อุ้ยสนุกอ่ะ
หัวเรือนะ ว้าว เป็นหัวเลยเนี่ยเราพาเรือล้มเนี่ย
อ๋อแล้วครับตอนนี้โดดไปหมดแล้วเหลือนางพิมพ์ ลอยไป
ไม่
ขอจับ
ไม่
ลอยไปออกการเมืองใหม่ ลอย
มา ขอร้องขึ้นมาขึ้นมา
ลอยไปม่วงทรายบีดครับ
สบายนะผมจะเจอแค่
ใครจะขึ้นก็ขึ้น
ไม่เอา ไม่เอา อี พี ขึ้นนะไม่เอาละ
เลี้ยวแล้วนะ
ไปอีกที่
อะไรอ่ะ
มามาเถอะ
มันไม่รู้ก่อนลุง
โอ้โหไปแล้วครับ
จะไปอีก เราจะไปอีก
มันไปไกลหน่อยให้พอใจลากไปวะ อ๋อ นี่ใช้แรงคนลากครับมันจะ
ควายลาก
มา
ไม่ลึกเลยไม่ลึกเลย
คุณมีที่ชูชีพติดตัวไหมผมมี
นี่ดูนี่ดู
ไอ้ใจมาด้วย
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ทำไม เดี๋ยวก็ดึง ให้คนดึงได้พักบ้างเถอะ
นี่ครับคนดึง
ตรงนี้ตรงนี้เปียกปะ
เปียก
ไม่เป็นไร ไปเลย
นี่ครับคนดึง
ไป นี่ใจระวัง
ล่องแพ
ไปเลยใจไปเลยไปเลยไปไม่ทันไปเลยปูดาว
มานี่
เออ จะบอกว่าใจมีชื่อปูดาว เออ
มามา
เหนื่อยอ่ะ โอ้ยโอเคค่ะคุณนาย
เดินมา
ไอ้เหี้ยเหนื่อย ดูพระใจเขายังไม่ปน พนักงานเซเว่น เออ เลยอ่ะ อย่าไปจับป้ายทะเบียนรถก็มี
เอาใจ
อะไร
ที่นี่ โอ้ย้อนแสง
ไม่รู้จะผ่าน
ใจ ใจอยู่ดี
ไปไปไป
เราถึงตรงนี้ก่อน ไม่ถึงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปไกลเกิน ขี้เกียจเดินละ
ไปด้วยไปด้วย กลัวไข่วะ
จะดึงเสื้อดิเฮ้ย
โอ้ยขายตูด
มา เอาอย่างนี้เลย
อันนั้นช่วยพี่นั้นไปมาทุกที่อ่ะ
แล้วทำไมเราไม่ต่อกันเราก็ไปเลยวะเออ
อุ้ยหิวโคตรน้ำมาก น้ำเข้าปากอ่ะ
เกียร์รถไฟบ๊อบ
ใจใจกลับกลับได้นะ
อ่าเดี๋ยวไปแช่น้ำที่บ้านต่อ
ลุงพาพาไปเถอะเราไม่อยากเราไม่อยากเข็มติดแล้วก็จริงอ่ะ เออ ไอ้ตะขาบเว้ย
เฮ้ยตะขาบตะขาบมาดูอย่างนี้ไม่ใช่ตะขาบมัน
เอาดิ
ไปอันนี้เขาที่คุณขาขวาก็พี่ไปไปพร้อมกัน
เอาเราลากได้แต่แรกก็ไม่ลาก โอ้โหเจริญ ลาก
นี่อย่าปีกบ้านก่อนแล้วนะครับ
ว่าปิงเยอะมาก
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ตัวนะครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยเข้ากลางไปแล้ว กำเดียว พลอย ฮัลโหล